เอากลางเว็นเรียนบ่หรือเรียนแต่กลางคืน
เล่นไม่ได้นอน เล่นกี่ฮะ นอน
<laughs>
เล่นบ่บ่เรียน
ฮ้อนติ
นอน เล่นเรียนแล้วยังขึ้นบางที
เรียนกลางคืนก็สิได้หลายกว่าเรียนกลางเว็นอยู่แหล้ว
มันยังว่าห่อน เรียนย่ำเว้นมันโอ้ยเอาห่อนเนื้อตัว ถ้าย่ำขึ้นกับเนื้อตัวอยู่
มื้อคืนไปจักเที่ยว
ที่นี่ว่าไม่ พักผ่อนเพราะว่าผ่อนดอก อีขั้นมาเสือ เองมาทุกเมื่อ
อืม
ต้องว่าได้เขาเว้นว้ายเล่นในโลกนี่ทุกเมื่อ
<laughs>
มันถึงจับเนี่ย เห็นในโลกมันจากมือเนี่ย
อืม
ถึงจับมันนี่นี่ อ้วนมึงเล่นเรียกแล้วมัน เห็นในหัวหน้ามึงเพิ่งเรียนบ่แม่นดอกจอดรถแล้วมัน เล่นเรียก นี่ เป็นซ้ำบ้านไหนได้อีก ได้ยินมุ้ยกล้องไหม มันก็เรียนดีไอ้เนาะ
<laughs>
ไอ้นายก็เรียนดีเดียไอ้นายว่าม้วนม้วนเขาตั้งต่อเฮามัน
<chuckles>
ตั้งไม่ลูกพี่ต่อเอาวะเอาเอาเอาไอ้นายก็เล่นดีครับวันนี้ว่ามวนแล้วหรอไอ้ที่เกมจึงมวน
มันเป็นจั่งใด
มันมันมุ้ยมูหลายมันเงียบแต่ว่าไอ้นายเขาเว้นมันมันมวนดีสำบ่บอกเป็นสิบได้
เออ
รถรถแบบนี้เป็นเป็นสิบกว่าคนทั้งทั้งเพลงนี่เพลงโดนโดนยุโดนทั้งนี้ทางมันก็เล่นเต็มมาเริ่มเริ่มสี่ทุ่มคอยบอกเอาเอาสวยเราสวยไก่มือมามาเล่นไฮโลเต็มรถก็ไหลมาหอนหอน
ไคเดะมื้อนี้มันลม
เนี่ยนี่มันร่มเนี่ยสิ
มื้อวานผมนั่งอยู่ทางในเสื้อเปียกเบิดมื้อ
ว้ายขนาดเดียนห่างพวกหัวหรอกในในข้างบนแต่ว่าขนาดหนาวดีที่ไอ้
แม่นหน้าหนาวอุ่น
หนาหนาววันนี้อุ่นดีครับเขาไม่หัน
อยู่หั้นอุ่นหน้าหนาว
เอออุ่นดีครับหนาหนาวบอกว่าอยู่พี่หรอกอุ่นเป็นนายได้ยี่หน่อยนายอยู่ละ
มื้อวานจนสิได้ปั้นเสื้อเนาะ
เอ้ยห่อนเอาปูนออกมาซะแล้วไอ้เกียนว่าเป็นที่ไรเอ้ยซ้ำสี่หาโมงแรงนี่รถจอดเต็มจากที่ว่าคุณแต่มือพ้น
คนก็สิบ่หลายกว่านี้แต่กี้
หลายครับอีหลีไอ้หลายครับอีหลีรถมันเข้าไปต้องต้องหาโมงเนี่ยจากนี้ฮอดสุดพูนมองขายของพุ่น
คิดเบิ่ง
เต็มรถ
คิดเบิ่งขนาดบริษัทขายตั๋วดีดียังมีรถสี่คันเนาะ เบิดจังหวัด
แม่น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 คือเมืองโลก
คนโดยสารสิน้อยส่ำใดคิดเบิ่งเอาโลด
อืม ไอ้เหี้ยสามารถปล่อยมือละยี่สิบสี่วินวินไหม
ป๊าดโธ่ สหพันธ์ปล่อยมื้อยี่สิบสี่คันติ
เออยี่สิบสี่วินรถนครชัยบนมีอะไรกี่มีสามพันละเสียชัยลาลุงมาเสียไอ้เหี้ย
เอาธเนศไปเฮ็ดหยังธเนศ
ทีนี้ขายขายออกไปให้สามพันเดียว
โอ้ ขายให้สหพันธ์
เออขายหมดเลย
อืม
เป็นชุดเลยสามพันซื้อหมด
อืม ผมล่ะว่าอยู่ ธเนศทวนดับแนวไปไสวะ
มันมันก็ยกชุดเลย
แต่ผมเป็นวัยรุ่นเที่ยวกรุงเทพประจำกับสหพันธ์กับเสิร์ชชัย
แมน
มีสามบริษัท
มีรถเสียใช่เสียใช่เปิดจอด
บ้านอยู่ บ้านอยู่โพนทองเนาะ
แมนเสียใช่จอดทำนี้ไอ้นี่ก็จอดนี้สามารถจอดนี้มันสู่สาวันบ่ได้ทีนี้
ครับ
สาวันเอาไปกินเมื่อไอ้สาวันเก่งงูดิ
เออ
รถนี้เพิ่นออกมาเก่งคนหลาย บัดนี้มันเงียบไปเอ้ยหากินยากจะว่าผมว่าเศร้านี่มาหลายปีแล้วดอก
เซาเฮ็ดหยัง
ข้านมาหลายมันอยู่โดนกับแม่อยู่ตั้งก็ไม่ได้ตั้งสมัยบ้นแปรที่เขายี่สิบปีหรอก
พอได้ซื้อแนวแก้ก็เอาล่ะแหม
แต่ว่ามันก็ดีไว้กันมือได้ก็ได้ดีหมดทั้งมันมีมูมูนำ
ก็นั่นแหล้ว อืม
ออกมาอยู่พี่ก็บ่บ่บ่เซ็งกันเซ็งเขามันเล่นยุ่งที่ละเขาเขาเมียว่าได้ก็ซ้ำเดียวแต่กี้มันมีมวลมูหลาย
พอยี่สิบปีบ่ขับรถมานี่
บ่บ่พ่อเรียนหน่อยเส้พ่อสอนสามสามแม่
สามสาม
เออ
เดี๋ยวนี้มันหกสี่
เออนี่หกสี่หรอ
โอ๊ย มันสามสิบกว่าปีพู้นตั่วสามสิบปีแล้ว
ผู้เดียวประมาณผู้ลายมาอยู่ไอ้นายเจนายเป็นไอ้น้อยกับบ้านเฒ่าเดีย
เออ
เจไม้กับปุ้ยบ้านเฒ่าถ้าบอกแฮกบอกแฮกปุ้ยน้อยมาขายของซอยพอ
เออ
บอกแฮกก็พี่ยังก็เยี่ยนล้วนลืมมันซื้อมันละบอกแฮกน้อยแฮกก็มานอนอ่องยออันย่ำย่ำคนมีค่ะเขาไปนอนในร่องเพียบอกแฮกเอาผ้าปูตัวโอ้ยแฮกไม่ได้ตัวเห็นที่ละมันมันยังอุ่นเดียนแฮกก็นอนอยู่หันละเขามันเรียกเขาเดียวบอกแฮกก็ไปเอิ้นคนมาไปเอิ้นคนให้ตะกี้มันมวนไรมวนนี่ตะกี้ตะกี้กล้องบ่มีหรอกตะกี้เขาเพิ่งมาติดไม้เดียวติดในโลดีตะกี้มันเรียนดีกว่านี้เลยคนมันบ่มีรถตะกี้
คนแต่กี้คนบ้านเรานี่ซื้อรถขี่บ่ทันได้เป็น
อีหลี เออ บ่บ่เป็นแม่นายแม่น
กับบ่กล้าเป็นหนี้
คันพูด แม่นบ่กล้าเป็นหนี้แต่ว่าผู้ใดอีหลีล่ะจังกล้าซื้อรถแล่นได้
แม่น ผู้หาเงินเก่งอีหลีจั่งกล้าซื้อรถขี่
อีหลี แม่นว่าเงินเก่งดีจัง
จั่งกล้าค้ากล้าขาย
แม่นไอ้จังจังกล้าซื้อแล่น
หาเงินบ่เก่งอีหลีบ่กล้าซื้อรถขี่
ว้ายหาเงินบ่เก่งบ่ได้กินดอก
ซุมื้อนี้ขอล้อแขแหล่ซื้อรถขี่ได้เบิด
ว้ายแม่นดีแม่นแม่นรอแกแม่น
มันรู้จักมันรู้จักหลักการล่ะ
แม่นบ่มีเงินเดือนมาก็ซื้อได้
มันรู้จักหลักการการกู้การซื้อ
แม่นบ่จักหลักการเรียนรถที่กี่มันก็ม่วนนั่งม่วนนั่งคนก็หลายบ่มีรถที่ผมซื้อตัวต่ำสิรถนี่รถตรงที่อย่างนี้ล่ะผมยังมาเปลี่ยนคันนี้เปลี่ยนหรอก
ซุมื้อนี้หมู่เราฉลาดเป็นหนี้
อ๋อ
รู้จักเบิดว่าสิไปกู้เงินต้องเตรียมเอกสารหยังแหน่
แม่นเลย
<laughs> สิไปดาวน์รถต้องใช้เอกสารหยังแหน่
ตะกี้มีแต่ครูกับตำรวจที่คำแม่
เออ
บอกประชากรบ่ได้คำดอกกูเนี่ยตะกี้ตอนนี้คำได้สบายมือ
มันเลยเสมอภาคกันไปเบิดบัด
แม่นครับมันเสมอครับเสมอ ไปเมื่อ ตะกี้มีเจ้าจะตะไนออกรถได้มีผู้มีเงินแน่น้อยออกรถ
บ่ถูกกันอีหลีเขาเจ้าก็บ่กล้าไปค้ำให้ติ
ผู้มือบ่เกี่ยว ผู้มือนี่ค้ำได้สบาย ไอ้น้อยทำงานดีเรียนมาสูงนำ หัวคิดมันก็ดีนำเด็กน้อย
สังเกตเบิ่งเนาะผมนั่งขายของผมเบิ่งโตนรถลงมาได้นี่พี่น้องเอาไปพี่น้องเอาไป
อืม
เลยบ่มีตกค้างอยู่ บขส.
ตะกี้ไอ้ ตีสามตีสี่ตะกี้ ไอ้นี่ขายของนี่นั่งเต็มกินกาแฟน้ำเหล้า
มันท่ารถโดยสารอย่างเดียว
กินยังเออกินดาวรถสันมีรถเหมาบ่นอครับไอ้พนักงานเรียนมาเอิ้นเขาเขาเขาสิเหมารถไปหันไปนี่เล่าออกมา ออกมากาฬสินธุ์แถว กาฬสินธุ์แถวเกษตรมื้อละเขาเอาถ่าข้านถ่ารถไอ้
ห่าลางคนมาฮอดสารคามโทรเอิ้นพี่น้องมาล่ะซุมื้อนี้
แม่นเขาอยากเมีย ว้ายหอดสาขามาแล้วรถเห็นบ่รถเต็มรถดับยาก
โอ้ ส่ำพอคนมันบ่ตกค้างอยู่ พบขส.
แม่นคนไอ้เห็นบ่กันยามใหม่ตอนไหนเขาเมียงจักสามสี่ทุ่มเที่ยงตะกี้คนลงตกข้างเต็มเลยยามออกมา
คือแต่กี้ดอก อืม
ยามออกมามามาขายของยามยามเช้า
เออ
เต็มน้ำแข็งน้ำพุ่นตารอรถเกษตรตารอรถจะถูปทุมรัฐมื้อนี่ วันนี้บ่มีแล้ว รถมารับ คราวเดียวรถมารับรถมารับนั่นล่ะ เป็นที่ไรว่าเราไปซื้อน้ำให้ขวดมัน
เป็นหยังมิลี่เจ้าคืออารมณ์ดีแท้สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องหาท่านหาคน ข้าคุยกับรถวินเพิ่นอยู่ ซุมเพิ่นแล่นวินอยู่หากินนำบขสมา เป็นสามสิบปี เพิ่นเว้าเรื่องบรรยากาศการทำมาหากินอยู่ในบขสสู่ฟัง ไล่ย้อนไปแต่สามสิบปีก่อน เพิ่นขับมาตั้งแต่ปีสามสาม เพิ่นว่ามันต่างเก่าหลายต่างเก่าแรงบ่คือสมัยแต่กี้ มิตรหากินอินดี้ ครับ ผมเที่ยวบ้าน เมียน้อยผมตามให้เด้อครับ ก่อนอันดับแรก มิตรหากินอินดี้มีลี่ให้ไปแล้วเทิงสองหลัง เทิงบ้านเมียน้อยบ้านเมียใหญ่แล้ว มิตรหากินอินดี้นี่ บ้านหลักผมน่าสิให้ไปแล้วมั้ง คันจื่อบ่ผิด ช่องซักซักนี่ของ บ้านเมียน้อยผมเด้อครับ ครับขอบคุณครับยายโสมไปละบ่โบกมือไวๆ ข้าคุยกับมอไซค์กับรถวินเพิ่นอยู่ว่าหั้นเลยบ่ได้คุยนำยายโสม ถามเส้นทางการทำมาหากิน รถวินอยู่บขสร้อยเอ็ด เพิ่นว่ามันหากินยาก หาเงินยากบ่คือสมัยแต่กี้ สิบห้านาทีผ่านไปแล้ว ใช้เวลาพี่น้องติดหนี้พี่น้องไปแล้วสิบห้านาทีขอบคุณหลายๆเด้อ ที่มาเยี่ยมชมบขสร้อยเอ็ดด้านหน้า ทางหน้าตึกอาคารขายตั๋วทัวร์ครับ มีลี่ยามเมียบ้านมาแวะเด้อมีลี่สิเลี้ยงกาแฟ ก่อนสิข้ามไปสวรรค์ มากินกาแฟนำเราก่อนจั่งเมีย เราสิเลี้ยงกาแฟดอก เมียอยู่บ่บ้านสงกรานต์ ไปแล้วบ่ ฮ้วย <laughs> ยายสมขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมายามครับ ยังยกมือไวๆอยู่ว่าแม่นเมียฮอดบุรีรัมย์ล่ะ <laughs> มิลี่ทันได้เคยไปเล่นล่ะไปบ้านยายสม เล่นนำเลาเด้อคนหลายเดะบ้านยายสมก็ดาย พี่น้องเลาหลายเดะมิลี่ บ้านยายสม มีแต่บ้านหลังใหญ่ใหญ่เดะไปโฮมกันอยู่หั้น ทานข้าวยังจ้า กินแล้วครับมิลี่กินหว่างห้าโมงแลง ตำปลาทู ได้จักไลฟ์มื้อนี้เจ้า ได้ไลฟ์พอห้าไลฟ์บ่ คันมีคนเข้าหลายไลฟ์ดู๋ดู๋โลด มันจั่งได้ชั่วโมงเร็ว ไลฟ์ถี่ถี่ไลฟ์ดู๋ดู๋โลดคันมีเวลา คันมีคนเข้าหลาย ช่วงเขาดันให้มันได้ชั่วโมงเร็วเร็ว อย่าใจเย็น ใจเย็นหลายบัดยามนั้นมันบ่มีคนคือเรา แต่กี้เราไลฟ์ได้คนเข้าเที่ยละห้าร้อยหกร้อยเที่ยละพันก็มีเนาะ เข้ามาเบิ่งใหม่ใหม่ บัดนี้ก็ใจเย็นบ่รู้จักหลักการบ่รู้จักวิธี คันรู้จั่งซั้นโอ๊ยไลฟ์มันอยู่เบิดมื้อเบิดวันเลยหั้นแหล้ว <coughs> ช่วงไลฟ์ใหม่ใหม่คนเข้าหลาย พันกว่าก็มีเนาะ ซุมื้อนี้โอ๊ยอย่าว่าตั้งแต่ อั่น ร้อยเลย ส่ำสี่สิบยังเป็นเดือนแล้วเราก็พ้อเที่ยเดียวคนเข้าพอสี่สิบคน ช่วงคนเข้าหลายหลายไลฟ์ถี่ถี่โลดคันมีเวลา อย่าปะไว้ ไลฟ์ถี่ถี่ไลฟ์ดู๋ดู๋มื้อละหลายหลายเที่ยโลด แล้วมันสิพลาดโอกาส เราพ้อกับเจ้าของแล้ว ไลฟ์มื้อละเที่ยสองเที่ย ชั่วโมงเราได้น้อย คันช่วงคนเข้าหลายหลายชั่วโมงมันได้หลาย ไลฟ์นำเข้านำเข้าโลดมื้อละเป็นสิบเป็นซาวไลฟ์ก็ไลฟ์มันเข้าไปโลด คันมีคนเข้าหลายหลาย บาดมันสิค่อยลดลงลดลงเดะโดนไป แต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนบรรยากาศการไลฟ์นำ เปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนหยัง คนเบิ่งมันจั่งบ่จำเจ ข้อยก็คนบ่หลายปานใด มื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้คนเข้าถึงยี่สิบสามสิบบ่ มื้อนี้มีไลฟ์หนึ่งที่เราไลฟ์มีคนเข้าไลฟ์บ่ปากบ่เว้ามีคนเข้าสามสิบห้าคน พร้อมกันเข้าพร้อมกันสามสิบห้าคน ลองไลฟ์ถี่ถี่ลองเบิ่ง จักชั่วโมงละสองเที่ยชั่วโมงละสามเที่ยเข้าไปเบิ่ง เพราะว่าเราไลฟ์ดู๋ดู๋ถี่ถี่ เฟซ YouTube เขาก็แจ้งเตือน แจ้งเตือนไปหาซุมติดตามเราที่กดกระดิ่งให้เรา มันก็สิกะแล่งมันก็สิร้องปิ๊งขึ้น ดีดปิ๊งขึ้น บาดนี้ช่องเราไลฟ์เราก็สิไปอยู่หน้าหมู่ คันช่วงเฮ็ดใหม่ไลฟ์ได้ใหม่ใหม่หวา คนมันสิหลายเดะแต่เก่า คนสิเข้าหลาย ช่วงเขาดันช่องเราใหม่ใหม่ประมาณหว่างเดือนแรก สำหรับผู้ถูกดัน จนเราว่าแม่นเขาเจ้าเขียนตัวเลขตั๋วพิมพ์ตัวเลขตั๋วนั่น นั่งไลฟ์อยู่บ่ถึงสิบนาทีเนาะ คนเข้าเป็นหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยก็มีเนาะ ตัวเลขไหลรึดๆๆๆขึ้น ว่าแม่นเขาพิมพ์ตัวเลขตั๋วนั่นแหล้ว ว่าคนเข้าเบิ่งเจ้าของ บ่เบิ่งเบิ่งตอนเบิ่งตอนเราไลฟ์แหมอยู่ตัวอั่นที่มันเป็นรูปคนที่มันเป็นรูปคนนั่นคือคนเข้าเบิ่งเรา มันเป็นรูปคนครึ่งจากบ่าไหล่ขึ้นไปหาหัว ยายวาดสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีคนเมืองร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ ไลฟ์เงียบก็มาไลฟ์มีเสียงก็มา <laughs> มาจอบลัดท่ารถทัวร์ได้เย็นเราก็ได้คันเดียว ยี่สิบสองนาทีล่ะ มื้อนี้คือเข้ายากแท้บุนี่ มันจักทุ่มแล้วเราก็ทุ่มสองนาที มื้อวานก็ยังไล่กันเข้าไล่กันเข้า มาถ้าพาพี่น้องเบิ่งไทเมืองร้อยเอ็ดมาจากทางระยองมาจากทางกรุงเทพ มาจากทางเชียงใหม่ มันสิเข้ามาจอดทางหน้าเบิด เอ้า เมบ่ได้เฮ็ดงานติ มาเบิ่งรถทัวร์ <laughs> ผมเอาบ้านน้อยผมไปให้แล้วเด้อยายวาด บ้านเมียน้อยผม ผมว่ามันกดให้แล้ว เบิ่งแล้วบ่ทันได้กดอยู่ เมบ่ได้เฮ็ดงานติ บ้านใหญ่ผมทันได้ติดตามให้ไป แต่ว่าบ้านน้อยว่าหั้น ผมเบิ่งว่ามันตามแล้วบ่ทันได้ตาม เมื่อยหลาย นั่นแหล้วกลางคืนบ่หลับบ่นอนเนาะ ทางนี้กำลังสิเลิกงาน เนาะสิได้มานอนพักผ่อนตอน ฝนตกบ่เมียอยู่ทาง อยู่ร้อยเอ็ดมีแต่ลมครับ กับเย็น ไคกว่าอั่นมื้อวานอยู่ดอกว่ามื้อวานมีแต่ร้อนกับร้อน มื้อนี้ไคอยู่ลมดี เย็นดี เมไหนสวัสดีค่ะ จากยายวาด สวัสดีค่ะยายวาด ซาวห้านาทีล่ะ เซาเดะบาดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ผมสิอวยหัวลงเด้บาด <laughs> ซาวห้านาทีล่ะ พู้นน่ะ แก้วกาแฟหรือแก้วมีฟองนั่น สามแก้วสี่แก้ว ครับ ขอบคุณครับ สี่ผู้สี่คนที่ชมอยู่ตอนนี้ ยายวาด สาวเม สาวมิลี คนเมืองสาเกตสิลาไปก่อนเด้อบาดนี้ ไลฟ์นี้สิขออนุญาตจบไว้ส่ำนี้ก่อน ไลฟ์ยาวหลายมันสิเบื่อสิเซ็งกัน ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปก่อนเด้อ สิไปขึ้นรถ ครับ ไปคือกัน